สวัสดีครับ ผมนายกิรันอาสุระ รองผู้อำนวยการฝ่ายแผนงานและความร่วมมือ รองประธานศูนย์บ่มเพาะผู้ประกอบการอาชีวศึกษา วิทยาลัยอาชีวศึกษานครสวรรค์ ศูนย์บ่มเพาะผู้ประกอบการอาชีวศึกษา ถือเป็นอีกหนึ่งกลไกสำคัญ ในการขับเคลื่อนการศึกษาเพื่อการประกอบอาชีพอย่างแท้จริง โดยเรามุ่งหวังให้ผู้เรียนสามารถก้าวสู่การเป็นผู้ประกอบการรุ่นใหม่ ได้ตั้งแต่ยังอยู่ในระบบการศึกษา และที่สำคัญไปกว่านั้นคือ การนำความรู้และทักษะไปต่อยอด ในปีที่ผ่านมา เราได้สนับสนุนเงินทุน และการพัฒนาศักยภาพให้กับนักเรียนนักศึกษา ผ่านการอบรม การวางแผนธุรกิจ การทำตลาดจริง และการสร้างเครือข่ายทางธุรกิจ ผลที่เกิดขึ้น ไม่ใช่แค่เพียงนักเรียนนักศึกษามีรายได้เสริม แต่หลายคนสามารถต่อยอดเป็นธุรกิจส่วนตัว สร้างแบรนด์ และยืนหยัดได้ในตลาดจริง อีกทั้งยังเกิดการจ้างงานภายในครอบครัว ชุมชน และเพื่อนร่วมชั้นเรียน ส่งผลให้เกิดการเรียนรู้แบบมีส่วนร่วม และมีเป้าหมายที่ชัดเจนในการประกอบอาชีพ นอกจากนี้ เรายังได้สร้างความร่วมมือกับภาคเอกชน ผู้ประกอบการท้องถิ่น และหน่วยงานภาครัฐ เกิดเป็นเครือข่ายที่ช่วยส่งเสริมผู้เรียนในทุกมิติ ไม่ว่าจะเป็นการตลาด การเงิน หรือโลจิสติกส์ ธุรกิจหลายแห่งที่ริเริ่มในวิทยาลัยของเราได้ขยายโอกาสสู่ชุมชน มีสินค้าที่วางจำหน่ายในตลาดจริง และเชื่อมโยงกับภูมิปัญญาท้องถิ่น สร้างคุณค่าให้กับวัตถุดิบชุมชน และคุณภาพชีวิตของประชาชน เราภูมิใจที่ได้เห็นผลสำเร็จจากแนวคิด การเรียนรู้เพื่อการลงมือทำจริง ศูนย์บ่มเพาะผู้ประกอบการอาชีวศึกษา ไม่เพียงแต่เป็นพื้นที่แห่งการทดลอง แต่เป็นพื้นที่แห่งโอกาสที่ปลุกพลังในตัวผู้เรียน และขยายผลสู่ครอบครัว ชุมชน และสังคม เราจะเดินหน้าสนับสนุนต่อไป เพื่อสร้างผู้ประกอบการคุณภาพให้กับประเทศชาติ